น้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องโกหก มันคือน้ำตาลล้วนๆที่ทำลายตับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ทลายความเชื่อผิดๆที่ผู้ชายต้องรู้ มิสเตอร์ MDX ครับ การดื่มน้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนเช้าแทนน้ำอัดลม ดูเป็นทางเลือกของคนรักสุขภาพ แต่มีคนบอกว่ามันก็อันตรายไม่แพ้กันเลย จริงเหรอครับ
มันคือความจริงที่น่าตกใจครับ การดื่มน้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกับการกินผลไม้ทั้งลูกเลยแม้แต่น้อย เพราะในผลไม้มีสิ่งที่เรียกว่ากากใย ซึ่งผมเรียกว่าเป็นบอดี้การ์ดคอยชะลอการดูดซึมน้ำตาล แต่กระบวนการคั้นน้ำคือการจับบอดี้การ์ดคนนี้โยนทิ้งไป เหลือไว้แต่น้ำตาลฟรุกโตสบริสุทธิ์ ที่พร้อมจะพุ่งเข้าสู่กระแสเลือดของคุณอย่างรวดเร็ว
เข้าใจเลยครับว่ากากใยสำคัญมาก แล้วน้ำตาลฟรุกโตสที่ไม่มีบอดี้การ์ดคุมเนี่ย มันเข้าไปทำอะไรในร่างกายเราครับ
มันจะพุ่งตรงไปที่ตับของคุณโดยตรงครับ ตับคือที่เดียวที่จัดการฟรุกโตสได้ และเมื่อมันได้รับในปริมาณมหาศาลจากน้ำผลไม้ ตับจะทำงานหนักเกินไป และถูกบังคับให้เปลี่ยนน้ำตาลเหล่านี้ให้กลายเป็นไขมัน ซึ่งเป็นกระบวนการเดียวกับที่ตับจัดการกับแอลกอฮอล์เลยครับ
อะไรนะครับ นี่เท่ากับว่าการดื่มน้ำส้มก็เหมือนการทำร้ายตับคล้ายๆ ดื่มเหล้าเลยเหรอครับ
ในเชิงชีวเคมีต่อตับ ใช่ครับ มันคือเส้นทางตรงสู่ภาวะไขมันพอกตับที่ไม่ได้มาจากแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นภัยเงียบที่ไม่มีอาการเตือนในระยะแรกเลย
โห เป็นความจริงที่ต้องรู้จริง ๆ ครับ แล้วถ้าเราเบื่อน้ำเปล่า แต่อยากได้ความสดชื่นจากผลไม้ มิสเตอร์ MDX พอจะมีทางเลือกที่ดีกว่าไหมครับ
มีแน่นอนครับ ทางเลือกของคนที่ฉลาดกว่าคือ infused water หรือน้ำหมักผลไม้ แค่หั่นเลมอน แตงกวา หรือเบอร์รี่ใส่ลงในน้ำเย็น แช่ทิ้งไว้ คุณจะได้รสชาติและความสดชื่นของผลไม้ โดยที่ไม่ต้องรับน้ำตาลเข้าไปทำลายตับแม้แต่กรัมเดียว
เป็นทางออกที่ยอดเยี่ยมมากครับ กฎเหล็กง่าย ๆ วันนี้คือ จงกินผลไม้ของคุณ อย่าดื่มมัน ขอบคุณความรู้ดีๆจากมิสเตอร์ MDX มากครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
MDX แบรนด์ผู้ชายอันดับหนึ่ง คิดค้นความล้ำหน้า เพื่อชีวิตผู้ชายมีระดับ